สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กับสาวปริศนาเป็นอะไรกัน ชัชชาติโร่แจงภาพหลุดว่อนเน็ต จุ๊บสาวปริศนากลางร้านอาหาร โลกออนไลน์เผยแพร่และแห่แชร์ภาพนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมกำลังรับประทานอาหารอยู่ภายในร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยมีหญิงสาวที่ดูสนิทสนมนั่งอยู่ด้วยกัน ก่อนมีภาพนายชัชชาติกับหญิงคนดังกล่าวคล้ายกำลังจูบกัน งานนี้ไม่รู้ว่าเป็นมุมกล้องที่ได้จังหวะหรือไม่ เมื่อตรวจสอบพบว่าภาพดังกล่าว ระหว่างนายชัชชาติกับหญิงสาวคนนี้ ทางหญิงสาวเป็นผู้โพสต์ลงเฟซบุ๊กก่อนมีการแคปภาพและเผยแพร่ในโลกออนไลน์พร้อมระบุแคปชั่นว่า hyper บวก hyper กว่าภาพนิ่งก็จะไม่นิ่งแบบนี้ ล่าสุดที่ศาลาว่าการกทมนายชัชชาติชี้แจงถึงภาพดังกล่าว ที่เผยแพร่กันในโลกออนไลน์ โดยกล่าวเพียงสั้นๆว่าแค่เพื่อนกัน แค่แกล้งกันเฉยๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ